หน้าตาเหมือนของอาจารย์ยังไม่เป็นไรนะคะวันนี้คือของอาจารย์คือมีการใช้งานแล้ว อาจจะมีการปรับ
อาจารย์ ตอบผิดตอบผิดหมดแล้วก็จะว่า
ฟิวก็คือมาอบรมให้กับของเทศบาลทับมาอาจารย์ขออนุญาตดูลิงก์แป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะมาสามารถประยุกต์ใช้งานกันได้จริงๆเลยใช่ไหมคะคุณนุช อ่า
ก็เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลทับมาครับคณะนะครับก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำทาง
สื่อเหล่านี้มีส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตและการสื่อ
ท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านเลขาท่านที่ปรึกษานายก ท่านประธานสภานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะฮะ มาให้ความรู้ รองปลัดปลัด รองนายกก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ห้อง มาเสามาเข้าสู่องค์กรนะครับ และเป็นองค์กรต้นๆนะครับ
เรามีการไปเลือกเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งที่เราจะนิยมใช้นะคะอ่าเราต้องมีตัวไหนบ้างคือตัวแรกที่ชื่อ palette แรกที่จะแนะนำคือ palette ที่ชื่อว่า Navigator เครื่องมือของ palette เครื่องมือ palette จะอยู่ที่เมนู อ่ะขออีก palette อีกหนึ่งอันจริงๆมันมี ตัวอื่นไม่ใช้อาจารย์ขออนุญาตปิดนะครับ ปิดอะไรไหมคะ อ่า palette ตรงนี้แต่ว่าถ้าเวลาเราจะใช้งานตรงนี้คือเขาเป็น